はい、こんにちはみなさん。こんにちは。はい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 。はアジアンスター、アジアンスターさんに来てますね。はい,い,い。はい。じゃはい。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 すい。はい。はのはい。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 は トミヤム、ヌドール、ヒつあカウマンカイ、ンカイこれは2種類タイカレーと飲み物はジャスミンティーとマンゴーラッシーとプレーンラッシー。私もんこれ สามหมื่นเกลมก้そうですอเคโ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 อเค่อเคโอเอเคโอเนโอคโอเคอเคโอกคโอเคโอเคต้เยโาเคโอเควอเคโอเคาอเคเคโอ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 เอเคอเคอเคโาเค่ะเคโเอเเอออเ่อเอเคอเคคเอรอคคเอคเ็

谷田さんをハリウッドデビューさせたいともう一度言ってください。ハリウッド。ハリウッド。ハリウッドストーブ。そう、あなはオリジナルソング。ハリウッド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 。アリカノネ。アメリカノネ。エテテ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  american entertainment hollywood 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 yes yes hollywood, oh, hollywood. hollywood. Yes. <laughs> okay go up in the temple i will read her become hollywood yeah. star <laughs> เขาจะเป็นโปรดิวเซอร์ที่นะคะ <'m> ตอนนี้ยังไม่ได้ทำเขียนเซ็นสัญ,สญ,ญญาเลยนะคะ <'m> ก็จะเป็นคิดว่าจะแรกค,คลิปกันก่อนวันหนึ่งถ้าเกิดว่า <'m> เพลงมีชื่อเสียงยอดวอิวเพิ่มขึ้นก็ค่อยว่ากันต่อไปนะคะ <'m> เป็นเป็นคอนสุขที่อยากจะทำนะคะเ <'m> อโตเซซิเมว่ามา <'m> ยัก 約束はではない。夢ですね、夢。解解約契約契約も変えてませんね。今ないないですね。だけどえと有名だったらもう一回契約解きます。そうお金持ちになりたい。お金持ちね。そのライターは私。それでもいいよ。それでも OK。タイ語で日本語で。だからメロディーは私。レリレリキュー。 เมโลดี้ี่อกว่าまだまだ上手じゃないですねแต่ก็ไม่เป็นไรกคนที่เน้าจะเขียนเพลงภาษาญี่ปุ่นให้เขาแต่งทานองใหทุกคนคมีสกิลในการเขียนเรียงความมานะคะแต่ว่าจเร่มบริมาชอดีวรออาหารกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยคุยคุยกันใหม่ค่ะอาหารมาถึงแล้วค่ะ

ทําไมจนกระน่เด็นจะてาย่า <laughs> ค่อยกินนะแต่ว่ามีอันน<い>ี้ด้วยเออสัดอะแต่สิ่งแรกอุ <laughs> ้ยมี่นีสาคูด้วยอ่ะสาคูโอ้ยชิลดาปวกดีเนี่าม ที่ต่อไปข้าวมันไก่ค่ะข้าวมันไก่จริงๆอยากจะให้คุณหมอเขาสั่งข้าวมันไก่แต่เขาสั่งไก่เคี้ยว อุ้ยอรยมากหอบเ้อน้ำเลยซดสแล้วก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนขายชิ้นไ่ใชเป็นคนในปานเขาก็จะมีสักูอะรนั่นจิซใช่สกูเบสนะข้ามานต็อสไทยโกะเดี่นไทกะเดียร์ชื่อเสียงสนะมเตมเตมันก็คือมันซอสข้าวมัไก่นะแลบเหมือนมากเขาทำเหมือนมาก This is o r i g i n a l ข้าวมันไก่ 本当に美味しいのとてもとてもしいしい。の食べたらふるさと本当にタ。タイ語でタイ語で言って。言った言った,言った。じゃあこれはいくらですかさっ800円。安いよね。800円台湾税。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 安い安い。安いね。 อ๋อค่ะุ้ああีมังโุดูมาคือรัชชีมาคือโอเคแล้วีีก็ไปต่อไปคุณเหมาคุณเหมาเน่นนำเมนูของคุณเหมาก่อน はい、次はですね、私が頼んだ二種類のカレー説明します。グリーンカレーです見てください。グリーンカレー見えますか？こっこぼれちゃった。ごめん。ご,ご,めんごめん。ちょっと食べたことがあるまあります。あ好きです。日本人みんなグリーンカレー好きですよ。うん、これは何ですか？これはレッドカレー。レッドカレーパ。レッドカレーこぼれるみたいな。<laughs> 気になるなさ。食べてみてください。はい。やっぱねグリーンカレー。うん。 อ๋อกว่ามกว่าอนจะสุนอออว่าต่ชิมชอบยอข้าวอะไรินข้าวมันไก่อวดก่อนนี่นี่ข้าาซงขมันไก่ข้ามันไก่เนีข้ามันไก่ดเข้ามันไก่คะมันคะข้ามันไก่พ่ิา้างนะคะข้ามันไก่พิาดกต้องมีอย่างนี้ต้องมาเต้

エスーでししょょエスーででなんチョップ。チョップね。チョップ、そう。エキサイティング、エキサイティング、そう。サイコー。よし、あレス食べましょう。サイコーだね。こんにちは。いただきます。本当美いしいです。どうどういうも飲み物早くもらうあ、すいません。 あ飲み物もお願いします。一回止めるカープ終わったかも。<laughs> <laughs> えー、ありがとうございます。<laughs> こ,れも紹介うこれは何ですかチ私の知り合ったのはランナー。 感じいやは明るくてハッピー、面白い。面白いやっぱり南のね人はみんなね幸せで。やっぱり、ね、タイの人はスマイル、ほほえみの国、スマイルの国、ね。タイ, <Yes. S 1> タイは一番世界一幸せな国かなと思いました。幸せな人一番に幸せ、ハッピー。そうですか、はい。タイ語です。 เหลังจากที่ที่ถามว่าหลังจากที่ได้รู้จักรู้จักที่เป็นยังไงก็เกิดความชื่นชยนะคะแต่คนสนุกสนานแฮปปี้ตลอดเวลานะคะหลังจากที่รู้จักญี่ปุ่นหลายคนที่ญี่ปุ่นจะไปประเทศไทยแล้วก็ไม่อยากกลับมาอยู่ประเทศตัวเองเพราะว่าด้ว่งความทิดนี่แหละเป็นแบบอาคารุนจะตรงไปตรงมาใช่ปะเอโตะวตชิมอสังตก้า็สังซดอาตปมาเนี้ย

ไม่เป็นคนที่อธิบายเก่งมากแล้วก็ให้ตัวอย่างเยอะมากแต่ลูกศิษย์จะไม่ได้ะค่ะก็ตอนนี้มีมีความสัมพันธ์กันขนาดคุณลุงกับคุณหลานคุณลูกชายก็วันนี้ก็เป็นใครอย่างน้องอองแงค่ะนักชายอายุสิบแปดที่ก็รอเหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะมาออกร่องกับพี่นะคะไม่มาสักทีไทยว่าชีวิตชีวิตที่สนุกสนาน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 สนุกส เรอใช่บเดชั่นไทยฟู้ดีสบิลเดชอร่ออร่อย่้อรจะบอกว่านะคะเมาฟังวฮัสึอุตวเจโอย่อยเนี่ยตเก่าสำเนีงภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤของเขาอะพี่ก็พี่ก็โอเคนะค่อตอยู่นะโอ๊ยคือว่าตัว ラッシつだからュつッシュラッシュラッシュラッシい？ラッシュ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 ラッないよ。ッシュラッシュラッです美味しュラッシいラッシいラッシュラッシュラッラッシュララッラッシュラッシラッシュラッシラッシ インドのお茶かなインドのヨーグルトヨーグルトかないただきますらまわもかごめん。マンクー、インドのヨーグルト。ヨーグルトラッシーって言うんだ。最後では何て言うのすみません。はい、あ、あれ、ごめんなさい。 <え>シャイロじゃない。はイチん、だんだら、ヨーグルト。ラッシュいや、らしい、らしいですよね。はい。らしい、これらしい。シャマイマンチ。あれはコーヒーだよ。あの、黒いのコーヒー。あ、そう。<laughs> 美味しい、美味しい。ラッシー。おしてください。えっと、ヨーク、ヨーク。ヨーグルト。ヨーグルト。<laughs> 日本語。英語はなんていうの。<laughs>

กุกุลุกุกุรุเป็นสองคำที่ยากมากนะคะทั้นคูคะโยบูรุโตโตกุกุรุกกเลสำหรับคลิปนี้นะคะจบกันไปก่อนกับทานอาหารไทยที่เอเชียซ่าค่ะเฮ้ยหลังจากทานเสร็จแล้วพี่จะไปค่ะเราโอเกะกับโปรดิวเซอร์พี่นะคุยกับกันนะคะเขาจะไปค้นหาว่าจริงๆแล้วพี่นิตาเนี่ยเหมาะหนึ่งเหมาะกับเพลงอะไรสอง

ครูสโตคือเพลงบ้านเกิดของเพลงญี่ปุ่นชิ่าทุกคนทุกซึ่งทุกคนรู้จักบอกว่าร้องเพลงต้องรองด้วใจดีเขาก็ทำท่าประกอบพี่ด้วย <c oughs> เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามกันนะคะพี่คาราเกะนะคะที่น่าจะไปไม่ยังไม่ยังตัดสินใจไม่ได้แต่มีเพลงไทยด,ด้วยเพลงญี่ปุ่นด้วยอุย้ยเพลงเอโก้ด้วยเอโก้มีเออากช่องเมาซังเอ็มอออเมาซังนะคะ เมาเมาใช่ไหมค่ะแล้วก็ช่องแทนิกานะคะช่องเมาเมาเมาช่องแทนิกาก็ไปแปะที่ช่องเมาแล้วนะคะตอนนี้ก็โคราบด้วยกันค่ะจับมือกันเป็นความสำคัญหระหว่างคุณลุงคุณหลานที่ซื้อมาเด้อเอ however ตลอดไปไม่ผิดจริงตราที่มีชีวิตอยู่ก็ยังจะทําช่องกับเขานะคะก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดว่าจะรับใครเข้ามาเพิ่มนะคะเพราะว่างานประจำของก,ก็ก็พอสมควรต้องเรียนด้วยก็คือวันวีส for youtube วันวนิส for ในฮ่องกงเป็นเดียวัก,กน <ไป S 2> 説明アイスクリームですよってはい。アイスクリームですよーあそこもいいんじゃないオッケーオッケー、はい、オッケー,ーッナイス<ー>うん。ううーサポンつも、えーっと、あるここにやったあ,ありがとうございますオッケーあっちゃんもっと前の見てもっと前の